ลบ3 6ลบ3เท่ากับ
มีตังอยู่6 บาทซื้อขนมไป3 บาทเหลือ3
ถูกต้อง
3ก็เลย โอเค อ่ะอันนี้
10
เอา100
10
เอา100อ่ะ
เดี๋ยวก่อน10ก่อน10
เสียเอาตรงนี้นะ
ครับ
ตรงนี้นะใกล้เลข6นะ
เอาต่ำๆลงไปอีกแถว
อ๋อ
เบ้นหนึ่งบรรทัดไง มันติดกันมันติดกัน ลบ เขียนมา 1 10 บาท
1 ลบอ่ะ
10ใส่ศูนย์ก่อนสิ ลบ9เท่ากับ
มีตังอยู่10 บาทได้ขนมไป9 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1เขียนตรงนี้เอา100นะไว้100 ตรงนี้
อ้าว ตรงนี้บวกบวกอ้าว
เอาเมื่อกี้ว่าเอา100
เดี๋ยวก่อนบวกก่อน10
10
บวก
บวก
2
2
เท่ากับ
เท่ากับมีตังอยู่10 บาท
ยายสินให้อีก2 บาท
แล้วสิ่งที่2 บาท10แล้ว 10 11 12
โอเค
1กับ2
อ้าว มีตังค์อยู่10 บาท
10 บาทละ
บวก
บัว
ตาทาให้อีก5 บาท เท่ากับ
มีตังอยู่10 บาท ป้าหวิงให้ อีก5 บาท10แล้ว 11 12 13 14 15
โอเค
1กับ5
ต่อไปมีตังค์อยู่8 บาท บวก
กับ
2 บาท เท่ากับ
มีตังอยู่8 บาท แม่หนึ่งให้อีก2 บาท8แล้วก็10
ถูกต้องโอเคเลย
1กับ0
ครับ5
5
บวก
บวก
6
6ใครก็ได้ไหมอ่ะ
6 6
6ใครเหรอ เอา6ใครก็ได้นะแม่6ใครก็ได้
6อาราบิกสิ
เอายาว6 ใครอ่ะ
เอา 6ใครก็ได้ เอา5บวก6เท่ากับ
5บวก6เอาเท่ากับอ่ะ
เขียนสิเท่ากับมา5
มีตังอยู่5 บาท
พ่อยืนให้อีก6 บาท
6 บาท 5แล้วโอ๊ย5แล้วเหรอ
5แล้ว
6
5บวก6
5บวก6 1 2อ่ะไม่ใช่
เอา5เอา6หรือ5ไว้ในใจอันหนึ่ง
5มันจะมาอีก6 5แล้ว8ไม่ใช่5
5ไว้ในใจแล้ว
5
นับต่อเลย
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 5 7 6 7 8 9 10 11
ถูกต้องโอ้เก่งมาก
1กับ 1นะ1กับ1
ครับ เอาต่อไป7บวก
บวก
2
2
เท่ากับ
เท่ากับแม่มันไม่มีเหี้ยว
ก็เขียนขยับมาทางนี้หน่อยสิขยับมาตรงกลางว่างเปล่าเยอะแยะเลยอ้าว7 บวก2 เป็นเท่าไหร่
มีตังค์ 7 บาท
ขายผักได้2 บาท
แม่รู้ให้อีก2 บาท7แล้ว8 9
ถูกต้อง
เอาเขียนหนังสืออยู่ เขียนหนังสืออยู่
ครับผม
ครับผม แม่จะ
ขยับไปเรื่อยๆ
แม่จะเอา20มา